รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ The Destination ประทับใจที่ปลายทางค่ะ รายการที่จะพาคุณผู้ชมนะคะ ไปสัมผัสจุดประทับใจทั่วเมืองไทยของเหล่าคนดังจากหลากหลายวงการเลยทีเดียวค่ะ พบกันเป็นประจำแบบนี้นะคะ ทางช่องสถานีข่าว TNN ยี่สิบสี่ ทันทุกความจริงค่ะ ซึ่งในวันนี้นะคะเนยก็จะพาคุณผู้ชมค่ะ ไปตามรอยความประทับใจของผู้กำกับท่านหนึ่งค่ะ ที่เรียกได้ว่าเขานะคะอยู่คลุกคลีกับวงการจอแก้ว แล้วก็จอเงินมาเป็นเวลานานเลยล่ะค่ะ ซึ่งในปัจจุบันนี้นะคะ เขาก็ได้รับเลือกค่ะ ให้เป็นนายกสมาคมผู้กำกับภาพยนตร์ไทยค่ะ เอาเป็นว่าตอนนี้เขารอเราอยู่แล้วค่ะ ไปพบกับเขาเลยค่ะ
Guest Destination ของเราในวันนี้ก็คือพี่ออสบัณฑิตทองดีนั่นเองค่ะ ผู้กำกับภาพยนตร์ไทยฝีมือเยี่ยมกับสโลแกนส่วนตัว เล่นเองกำกับเองค่ะ
ครับตอนนี้ก็มีผลงานที่กำลัง on air ก็ช่อง True for You เป็นซีรีส์ชื่อว่าเจ้าเวหานะครับก็เป็นซีรีส์เกี่ยวกับ เหล่าทัพสามเหล่าทัพของของของเมืองไทยนะครับก็เป็นซีรีส์เกี่ยวกับ แอคชั่นนะครับเป็นโรแมนติกแอคชั่นครับ ผมเป็นคนทำงานเยอะนะครับเวลาพักผ่อนเนี่ยก็จะมีสองอย่างคือคือถ้ามีเวลาสั้นๆก็จะดูหนัง ดูหนังแล้วก็ไปขี่จักรยานเล่นตามสวนรถไฟแต่ถ้ามีเวลาเยอะเกินสองวันขึ้นไปก็จะไปต่างจังหวัดผมชอบจังหวัดน่าน จังหวัดน่านค่อนข้างจะเป็นจังหวัดที่สงบนะครับสงบแล้วก็มี ธรรมชาติหลากหลายนะครับถ้าคนที่ชอบ slow life ชอบขี่จักรยานเล่นชอบไหว้พระก็สามารถเที่ยวในเมืองได้แต่ถ้าชอบแบบธรรมชาติก็จะมี อำเภอรอบรอบรอบๆของของจังหวัดน่านก็จะมีอำเภอมากมายที่ที่มีธรรมชาติมากมายนะครับแล้วก็มีความแตกหลากหลายทางวัฒนธรรมของ ชนเผ่าที่เขาเรียกว่าที่เขาเรียกว่า ชาติพันธุ์นะครับมากมายซึ่งเราสามารถไปศึกษาไปให้ได้รับความรู้จากตรงนั้นได้อะไรเงี้ย
รู้ถึงจุดประทับใจที่ปลายทางของพี่ออสกันแล้ว น้องเนยก็พาเราออกเดินทางจากตัวเมืองน่าน มาที่อำเภอเวียงสา อำเภอเล็กๆ ที่ยังคงวิถีชีวิตดั้งเดิม แบบชาวน่านขนานแท้ค่ะ
ค่ะอย่างที่รู้กันอยู่แล้วนะคะ ว่าถ้าเราอยากที่จะเรียนรู้วิถีชีวิตของคนกลุ่มใดหรือว่าเมืองไหนนะคะ สิ่งแรกที่เราต้องไปเลยนั่นก็คือตลาดนั่นเองค่ะ และในวันนี้นะคะเนยก็ยืนอยู่ที่ตลาดวัดบุญยืนค่ะ เป็นตลาดเช้านั่นเอง และตอนนี้นะคะ คนที่ยืนอยู่ข้างๆเนยค่ะ ก็คือพี่ยาค่ะ ผู้ประสานงานกลุ่มฮักเมืองเวียงสานั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พี่ยาคะมองไปโอ้โหรอบๆแล้วตลาดคึกคักมากเลยค่ะขนาดตลาดเช้าแบบนี้
ค่ะ ตลาดนี้สร้างเมื่อปีสอง สองพันห้าร้อยแปดค่ะ
มีอาหารอะไรที่เป็นทีเด็ดขึ้นชื่อบ้างไหมเอ่ย
พาน้องเนยไปดูได้เลยค่ะ
จริงเหรอคะดีเลยค่ะ
อ่าค่ะ
งั้นไปเลยค่ะ
อ่ะ ค่ะ อันนี้คือวาซาบิ
วาซาบิของไทย
วาซาบิของไทยที่บ้านนี้เขาเรียกว่าน้ำน้ำผัก
น้ำผัก
ค่ะ ใช้ผักกาด ใช้ผักกาดมาปั่น อันนี้แม่ค้าเมี่ยงอยู่ดั้งเดิม
เนี่ยเหรอคะ สวัสดีค่ะ
อยู่
เออ
อยู่มาขายมากี่ปีแล้วนะ
โอ้ย
จำไม่ได้
ตั้งแต่สาว
จน จนกระทั่งเดี๋ยวนี้ก็เป็นสาวอยู่
ๆใช่ยังสาวอยู่ แล้วแบบนี้เมี่ยงอะค่ะ กินเพื่ออะไรอะคะ
ส่วนมากแล้วเขาทานข้าวเสร็จ
อืม
มันก็จะเหมือนกับว่าล้างคาวปาก เออ อย่างเงี้ยเออ
เป็น
อ่ะอืม
อ๋อ เป็นเหมือนคล้ายๆ ขั้นระหว่างล้างปากเพื่อจะทานอย่างอื่นต่ออย่างนี้ม้วน
อ่ะ ใช่ค่ะอ่ะ ใช่ค่ะ นี่ไง เดี๋ยวจะให้ชิม
ครั้งแรกในชีวิตของหนู
เป็นยังไงบ้าง
ตื่นมากเลยค่ะ คือข้างในคือมันมันก็แล้วแต่คนชอบนะคะ
อ่ะ
อย่างที่ยายบอก คือมันจะมีชุ่มน้ำด้วย เออ อันนี้คือมันจะแบบชุ่มชุ่มน้ำนิดนึง พอแบบอมเข้าไปมันจะได้รสชาติ เหมือนทานลูกอมอะไรเงี้ยคล้ายๆกันนะคะในปัจจุบันที่เป็นลูกอมรสแบบเปรี้ยวๆ
จิ๊ดจ๊าด
หวานๆนิดนึงใช่ค่ะ มันก็จะตื่น
มะนอย
มะนอย
แล้วก็เขาก็จะมีชื่อของมันคือ ถ้าว่ามะนอยมันจะมีหลายหลายหลายสายพันธุ์ อันนี้เขาที่ที่น่านเขาเรียกว่ามะนอยออมแอม น่ารักไหม
มะนอยออมแอมน่ารักจัง
อ่าอ่า
เช้านี้เป็นเช้าที่มีความสุขมากเลยค่ะ ได้มาลองเดินตลาดนะคะ ที่รู้สึกว่าได้เจออะไรหลาย ๆ อย่างที่ไม่เคยเห็นในกรุงเทพค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ได้ลองชิมเมี่ยงด้วย อร่อยมาก ๆ แถมแถมพ่อค้าแม่ค้านะคะ น่ารักมากเลยค่ะ หลังจากนี้เรามีไปไหนกันต่อคะเนี่ย
มีค่ะแล้วก็จะพาน้องเนยไปอีกจุดหนึ่งคือวัดบุญยืน
วัดบุญยืน ดีค่ะ
วัดบุญยืนถ้ามีวิทยากรรอน้องเนยอยู่ที่นั่นอีกคนนึงเพราะกลุ่มของเรานี่เราจะช่วยกันต่อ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 กันไปค่ะไม่ค่ะ
โอเค ดีมากเลยค่ะ เพราะว่าไปวัดเนี่ยก็จะได้ทำบุญด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะค่ะ
ในชอบทำบุญค่ะ งั้นเดี๋ยวไปกันเลยดีกว่าค่ะ
ค่ะ
เวลาฟังข่าวสารอะไรมาแล้วเชื่อเลยเนี่ย เขาเรียกว่าหูเบา หูเบา อยู่คู่สังคมไทยมาอย่างช้านาน จากการเชื่อแค่ลมปาก โดยไม่คิดถึงหลักเหตุผล ต้องใช้สติ อย่าให้ใครว่าไทยหูเบา
เราจะลอยไปถึงไหนกันเนี่ย
สนับสนุนความประทับใจโดย ปตท พลังที่ยั่งยืน ฮารุกิ คิดถึงอาหารทะเลสด คิดถึงฮารุกิ
และตอนนี้นะคะเนยก็ยืนอยู่กับแม่อุ้ยลิขิตค่ะ ประธานกลุ่มฮักเมืองเวียงสา สวัสดีค่ะแม่อุ้ย
สวัสดีค่ะ
วัดบุญยืนนี้มีความสำคัญยังไงล่ะคะแม่
วัดบุญยืนเป็นวัดวัดคู่บ้านคู่เมืองของอำเภอเวียงสาซึ่ง
อืม
วัดนี้เป็นวัดที่เจ้าผู้ครองนครน่าน
ค่ะ
ชื่อเจ้าฟ้าอัฏฐวรปัญโยเป็นผู้สร้าง
พูดอย่างนี้แล้วอยากเห็นข้างในแล้วค่ะ อยากให้แม่อุ้ยพาเดินชมด้านในดีกว่า
ไป ไปเชิญค่ะ
ไปเลยค่ะ โอ้โห สวยมากเลยค่ะแม่ อันนี้ศิลปะทั้งหมดนี้เป็นล้านนาปะคะ
ล้านนาหมดเลย จะสังเกตทรงหลังคานะคะ วัดอื่นๆจะลักษณะหลังคาการหลั่นของหลังคาเนี่ย
ค่ะ อืม
ของเรามีข้างหน้าเป็นสาม
ค่ะ
ทรงหลังคานี้เขาเรียกว่าทรงม้าต่างไหม
ม้าต่างไหม
ม้าต่างไหม โครงสร้างข้างในอ่ะ
ค่ะ
เขาทำเป็นคือเป็นคานรับออกมาเป็นชั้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 นเขาเรียกว่าทรงม้าต่างไหม
อืม อ๋อแบบนี้นี่เอง
ไม่มีเพดาน
โอ้
ประตูนี้เป็นประตูไม้สักทอง แกะสลักลึกสามชั้นโดยช่างเจ้าราชวงศ์เชียงของเป็นผู้แกะส้ลัก
อ๋อ โอ
อันนี้คือพระพุทธรูปปางประทับยืน
ค่ะเป็นสลับ
คำว่ายืนนี่ก็คือเป็นลักษณะของความซื่อตรงเที่ยงตรง
อืม
ในสมัยก่อนถ้าสมมติว่า ใครมีปัญหาใดๆหรือยังไงเขาก็จะมากราบไหว้พระวัดนี้เพราะว่าเป็นเรื่องของความเที่ยงตรง
แสดงว่าชื่อวัดเนี่ยก็ได้มาจากพระพุทธรูปด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ
คือ
อันนี้คือ พระธาตุเจดีย์ พระธาตุเจดีย์ปกติทุกวัดมันจะต้องมี
อ๋อ ค่ะ
มีเจดีย์ของแต่ละวัดอันนี้อยู่หลังโบสถ์หลังโบสถ์อันนี้เป็น
อืม
เขาเขาบูรณะใหม่แล้ว
อ๋อ
อันเก่านี่เมื่อก่อนเนี่ยคือแผ่นดินไหวตอนที่แผ่นดินไหวทั้งจังหวัดน่าน ของพระธาตุแจ้แห้งก็ร้าวอันนี้ก็ร้าว
ค่ะ อืมอ
เขาก็สร้างใหม่
ืม อืม อาคารไม้สวยมากเลยค่ะแม่ นี่คือตึกอะไรเหรอคะ
อันนี้เป็นอาคารเดิมนี่เป็นที่ว่าการอำเภอเวียงสาเก่า
ค่ะ
อายุประมาณเกือบเจ็ดสิบปีแล้ว เดี๋ยวนี้เป็น
แล้วตอนนี้เป็นอะไรอะคะ
เดี๋ยวนี้เป็น สำนักงานเทศบาลตำบลเวียงสาเขาอนุรักษ์ไว้และชั้นบนเป็นพิพิธภัณฑ์ชุมชน
อืม อืม ถ้างั้นเดี๋ยวให้แม่พาเดินไปข้างในดีกว่าค่ะ อยากจะเห็นแล้วว่ามีอะไรบ้าง
ค่ะเชิญเลยค่ะเชิญเลยค่ะ
เข้าไปข้างใน
อืมนี่เป็นห้อง
ค่ะ
ห้องที่ ในหลวง
ค่ะ
กับสมเด็จมาประทับที่นี่
อ๋อ
ค่ะในเมื่อพ.ศ. สองพันห้าร้อยเอ็ด
ค่ะ มานั่งที่ทุกท่านเห็นอยู่ตอนนี้นะคะ ก็คือเป็นมานั่งที่ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จมาประทับค่ะ โอ้โห แม่คะหัวเรือนี้คือยังไงเหรอคะ
หัวเรือนี่เป็นหัวเรือไม้ไม้จริงๆแล้วก็เขาขุด
อืม ค่ะ
ขุดออกเป็นหัวพญานาค
ค่ะ
ซึ่งมันเป็นเอกลักษณ์ของจังหวัดน่านว่าเรือที่
อืม
เราทำกันเป็นหัวพญานาคทั้งหมดแล้วก็เป็นเรือไม้
ค่ะ อืม
อันนี้เป็นขนาดใหญ่มาก
ใหญ่จริงๆอะ
นะมาจากวัด บุญเรือง
อืม
ซึ่งเดิมเนี่ยเขาก็เอาเก็บไว้ที่วัดก็เก่าแก่
ค่ะ
เราก็จะมีการแข่งเรือกันทุกวันออกพรรษา
อืม ทุกวันออกพรรษา
ค่ะ
ก็จะใช้เรืออย่างเงี้ยเหรอคะ
เรืออย่างนี้ค่ะ
และที่ที่เนยพาคุณผู้ชมมาอีกที่หนึ่งนะคะเรียกได้ว่าเป็นที่ที่สำคัญมากๆเลยค่ะ เพราะว่าสมัยก่อนค่ะจนถึงปัจจุบันเนี้ยสิ่งที่เขาใช้เป็นยานพาหนะหรือว่าการเดินทางเนี่ยก็คือรถถีบหรือที่เรารู้จักก็คือจักรยานนี่เองค่ะ สถานที่แห่งนี้นั่นก็คือเฮือนรถถีบค่ะ ซึ่งจะมีความสำคัญยังไงเดี๋ยวเราไปพูดคุยกับพี่กรณ์ค่ะ ซึ่งเป็นคนที่ดูแลสถานที่แห่งนี้ สวัสดีค่ะพี่กรณ์
สวัสดีครับ สมัยก่อนเนี่ยที่บ้านเคยเป็นตัวแทนขายจักรยานมาก่อน
ค่ะ
ก็เริ่มจากรับจ้างซ่อม
อ๋อ ค่ะ
ก็พัฒนามาเรื่อยๆ จนได้เป็นตัวแทนขายประจำจังหวัด
แล้วจักรยานที่เห็นอยู่ด้านหลังทั้งหมดนี้ล่ะคะพี่กรณ์บอกว่าไม่ได้ขายแล้วไม่ได้จำหน่ายแล้วพวกนี้คืออะไรเอ่ย
ก็คือบางส่วนเนี่ยมันหลงเหลือมาจากตอนที่เลิกขายไป
ค่ะ
หามาเพิ่มเติมก็มี
อ๋อ ก็คือเรียกได้ว่าเป็นของสะสมเหรอคะ
ครับ
เป็นของคุณพ่อพี่กรณ์หรือว่า
ใช่ครับ
ถ้าอย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวให้พี่กรณ์พาเดินชมแล้วก็แนะนำแต่ละจุดดีกว่าได้ไหมคะ
ได้ครับ
อุ๊ยและอันนี้ <laughs> เหมือนถังดับเพลิงเลย
ตัวนี้ก็เป็นจักรยานที่ใช้ผจญเพลิง
มีสายฉีด อ๋อโอ
ก็อย่างทางยุโรประบบสาธารณูปโภคเขา
้ ค่ะ
ค่อนข้างเรียกว่าสมบูรณ์กว่าเมืองไทยพอไปถึงปุ๊บก็ลากสายไปเสียบกับท่อน้ำที่มีอยู่
อืม อืม
แล้วตัวนี้ก็เป็นไซเรนแมนนวล
อ๋อเป็นไซเรนอุ๊ย เฮ้ยมีเสียงด้วย
ตัวนี้ก็เรียกว่าอายุเยอะที่สุดในนี้ครับ
อายุเยอะที่สุดในนี้กี่ประมาณกี่ปี
ครับ ปีหนึ่งแปดแปดศูนย์ครับผลิตก็หนึ่งร้อยสามสิบหกปี
โอ้โห
Oh my god! สันนิษฐานไว้ว่าสมัยก่อนก่อนที่จะมีโซ่
ค่ะ
ก็คือที่ที่ล้อหน้าโตๆก็คือ
อืม
ถีบถีบรอบเดียวมันไปได้ไกล อ่าอันนี้คือป้ายทะเบียนจักรยานของจริงครับ
อืม
อันนี้ใช้งานที่จังหวัดน่านปีสองสี่เก้าสี่ครับ
โห
แล้วก็อันนี้เป็นใบขับขี่จักรยาน
เวลาฟังข่าวสารอะไรมาแล้วเชื่อเลยเนี่ยเขาเรียกว่าหูเบา หูเบา อยู่คู่สังคมไทยมาอย่างช้านาน จากการเชื่อแค่ลมปากโดยไม่คิดถึงหลักเหตุผล ต้องใช้สติ อย่าให้ใครว่าไทยหูเบา
แล้วจะลอยไปถึงไหนกันเนี่ย
สนับสนุนความประทับใจโดย ปตท พลังที่ยั่งยืน ฮารุกิ คิดถึงอาหารทะเลสด คิดถึงฮารุกิ
และอีกหนึ่งสถานที่นะคะที่น่าสนใจในอำเภอเวียงสานะคะ นั่นก็คือบ้านกะหลกนี่เองค่ะ และตอนนี้ค่ะเนยก็ยืนอยู่กับอาจารย์ระดมค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับ
อาจารย์คะอยากให้พูดถึงบ้านกะหลกนิดนึงค่ะว่าคืออะไรเอ่ย
บ้านกะโหลกโฮมสเตย์นะครับเป็นการจัดการท่องเที่ยวแบบบูรณาการให้นักท่องเที่ยวสามารถที่จะทำกิจกรรมในการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมได้ครับ
ค่ะ อ๋อ แล้วเอาเป็นว่าเดี๋ยวเนยขอเดินเข้าไปดูข้างในโฮมสเตย์หน่อยดีกว่า
ครับยินดีครับ ยินดีครับ
ไปกันเลยค่ะ
ครับเชิญครับ
การนำเลยค่ะ
มีมีภาษานะคำว่า ภาษากำเมืองคนเมืองบ่ฮู้ บ่จางจะอู้ฮือไผฟัง เหียนไว้ฮู้ไว้จะไปเป็นหยังภาษาอื่นหยังเหียนของเปิ่นได้
แล้วแบบนี้พยัญชนะอะค่ะมันมีครบเหมือนกับภาษาไทยไหมคะ
ก็จะมีทั้งหมดสามสิบสามตัวค่ะ
ก็จะน้อยกว่าสอนพี่เนยหน่อยได้ไหมคะว่าอ่านเป็นคำเลย
เอาฟัง สอนเลยสอนพี่เนยเลย
ได้ค่ะ ค่ะนี่ก็จะเป็น หนานแก ปลายมุ่ม หนามมุ่มปลายแซว
น้ำนุ่ม น้ำนุ่ม
น้ำ น้ำแก่ป่ายมุ่มแปลว่าอะไรคะ
น้ำ
หนามที่มัน แก่แก่แล้วตรงปลายมันก็จะ
อ๋อน้ำที่ จะมุ้ม
ปลายไม่คมอ่ะ
ไม่คมปลาย
ไม่คม
ปลายไม่คม
มุมโอเคน้ำแก่ป่ายมุ่ม
ปลายมุม
ค่ะ
นะหนุ่มป่ายแซว
หนามหนุ่มป๋ายแซว
หนามนุ่มป่ายแซวก็แปลว่าหนามที่หนุ่มสาวอ่ะก็จะแหลมคม <laughs> อันนี้เดาล้วนๆ
<laughs> นะ ใช่ถูกต้อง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 
ใช่ไหมคะ เอ้ยเขาก็มีเค้าโครงนะมีเค้าโครงภาษาไทยอยู่
เราต้องกลับไปเรียนนะครับเพื่อจะได้ทราบว่า
อืม
บรรพบุรุษของเราได้สื่ออะไรให้เราบ้าง
อ๋อใช่
ครับ
เป็นภาษาที่ควรอนุรักษ์เอาไว้จริงๆค่ะแล้วก็ไพเราะมากๆเขียนก็สวยด้วยเอาไปกิจกรรมต่อไปดีกว่าค่ะว่ามีอะไรบ้าง
ครับ
อ๋อ
สำหรับนักท่องเที่ยวที่จะมาที่นี่นะครับบ้านกะลกจะสอนให้
อันนี้
ตีกลองปูจา
อืม
กลองปูจานี่เป็นกลองที่ตี ในวันโกนก่อนวันพระหนึ่งวัน ในช่วงเข้าพรรษาเท่านั้นนะครับจะเป็นการ บอกให้พี่น้องชาวบ้านว่าพรุ่งนี้จะเป็นวันพระนะครับก็จะมีทำนองการตีหลายทำนอง
อืม อ๋อ
อันนี้จะยกตัวอย่างการตีให้ให้ท่านได้ได้เห็นเนี่ยได้ฟังเนี่ยคือการตีแบบ ทำ